We just getting started. Yeah, we just getting started. 'Cause we just getting started.
F สี่สิบสี่ Series สอง คือน้องเล็กสุดของบ้าน BMW ประเทศไทยครับ เปิดตัวครั้งแรกในตลาดบ้านเราเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ระหว่างทางก็มีการอัปเดตเติมรุ่นย่อยมีขุมพลังต่างๆนานา จนมาจบที่รหัส สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe M Sport ราคาค่าตัว สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าในขณะที่คู่แข่งตอนนี้นะครับ เอ สองร้อย มีโฉม Facelift ออกมาแล้ว แล้ว F สี่สิบสี่ ตัวนี้ยังน่าเล่นอยู่หรือไม่ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ ซีรีส์ สอง Gran Coupe คือรถในคลาสพรีเมียม subcompact ครับ ที่มีความกระทัดรัดเล็กคล่องตัว แต่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามสปอร์ตและดุดันครับ ซึ่งจุดเด่นของคันนี้เนี่ยที่แน่ๆเลยก็คือหลังคาแบบ slope ลงมาแบบคูเป้ four door นะครับ แล้วก็กระจกแบบ frameless ที่ไร้ขอบ แต่ถ้าเกิดมาเทียบกันครับว่าในพิกัดราคาเดียวกันทั้งหมดเนี่ยคู่แข่งก็ไม่ได้มีสัดส่วนที่เป็นแบบนี้นะ แล้วลักษณะเด่นของเจ้าคันนี้เนี่ยถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือชุดแต่งรอบคันที่เป็น M Sport M Aerodynamic กันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้าย ที่ถูกเติมแต่งด้วยสีดำเงา Individual High Gloss Shadow Line ทำให้มิติของตัวรถดูดุดันขึ้นไปอีกขั้น ชุดไฟหน้า BMW แอล อี ดี ที่เส้นสายของ Daytime Running Light มาแบบเต็มโคมสี่ตา ไฟตัดหมอก แอล อี ดี สีขาวแนวนอนบริเวณชายกันชนล่าง กระจังหน้าไตคู่ kidney grille ทรงสามมิติสีเงินตัดสลับดำเงา ล้ออัลลอยน้ำหนักเบาขนาด สิบแปด นิ้ว สี two-tone double spoke แปดหนึ่งเก้า เอ็ม และชุดหลังคา Panoramic Sunroof และทั้งหมดที่กล่าวมาครับคือส่วนผสมที่ทำให้เจ้า สองสองศูนย์ ไอ คันนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมีความสปอร์ตดุดันและกระชากไวครับแต่เมื่อดูถึงข้างหลังเนี่ยลักษณะเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือชุดไฟท้ายแบบสามมิติครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยและไฟตัดหมอกหลังครับฝาท้ายอันนี้สามารถเปิดได้เต็มระบบนะกดจากข้างในกดจากข้างนอกกดจากรีโมทหรือว่าจะเตะเปิดแบบ kick sensor ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับแต่ที่เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะเป็นแค่ระบบกลไกที่ดีดขึ้นเป็นสปริงไฮดรอลิกปกติครับและเมื่อมองลงในเนื้อที่สัมภาระท้ายเนี่ยอันนี้เมื่อตีเป็นตัวเลขมีทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ ลิตรครับสามารถพับเบาะจากการดึง latch ตรงนี้ซ้ายขวาแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้แล้วถามว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นอีกล่ะก็มีที่เก็บของด้านข้างและตรงนี้ที่เป็นถาดท้ายก็เปิดขึ้นได้ซึ่งไม่ได้เปิดขึ้นแบบตรงข้างครึ่งตรงนี้แบบที่เป็นแบบซีรีส์สามนะแต่มันสามารถเปิดแบบ ยาวไปคือแบบสามารถซ่อนอะไรได้แบบก็ถือว่าดีประมาณนึงครับ ซึ่งมาดูโดยรวมแล้วว่าเนื้อที่คันนี้ใหญ่ไหม คือเอาจริงสำหรับรถ subcompact เนี่ยเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ผมถือว่าใหญ่แล้วนะ แต่อันนี้ได้จนถึง สี่ร้อยสามสิบ และยังพับเบาะแบบโห สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้สบายครับ คือถ้ามองว่านั่งแค่ สอง คนไปเที่ยว สาม วัน สอง คืนของเต็มคัน ยังไงคันนี้เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ ภายในของ ซีรีส์ สอง Gran Coupe เป็นการออกแบบที่เน้นบุคลิกสปอร์ตและร่วมสมัยครับ สังเกตจากลวดลายบนคอนโซล การจับวางแถบโครเมียมบริเวณแผงข้างประตู อีกทั้งยังมีการตี trim M Sport ตามเบาะที่นั่ง และการเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินตัดแซมรอบคัน ถ้ามาส่องกันว่าเจ้าสุดจิ๋วคันนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่จอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วทัชสกรีน ทำงานควบคู่กับระบบ iDrive เจ็ด รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบไร้สาย จอผู้ขับขี่ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว BMW Live Cockpit Professional ที่สามารถดูค่าต่างๆของตัวรถ รวมไปถึงปรับเปลี่ยนรูปแบบสไตล์ตามโหมดการขับขี่ได้ เบรกมือไฟฟ้าและระบบ Auto Hold Brake ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตอนถอยเมื่อเจอวัตถุตัดผ่าน Parking Distance Controller พี ดี ซี กระจกมองหลังรวมไปถึงกระจกมองข้างด้านขวาตัดแสงอัตโนมัติ และชุดปรับอากาศอัตโนมัติอิสระแยกซ้ายขวา สอง โซน พร้อมช่องแอร์หลังครับ ซึ่งมาดูกันจริงๆแล้ว ออปชันไม่ได้ถึงกับว้าวมากครับ อย่างเช่นแบบพวก Gesture Control ก็ไม่มี Head Up Display ไม่มา ไม่ได้มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ Driving Assistant ใดๆเลย แต่เรื่องของเหตุผลเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าเป็นเรื่องของราคาที่ต้องคุมไว้ ไม่ให้เกินสัดส่วนที่ไปทับ Line Up Series สาม เพราะว่าของพวกนั้นอ่ะเมื่อเอาเข้ามายังไงราคามันต้องอัพแปรผันตามครับ แต่เมื่อดูองค์ประกอบอื่นๆ อย่างเช่นพวกเบาะไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าหรือด้านหลังมาในโทนสปอร์ตครับ เป็นหนังสังเคราะห์ดาโกต้า มีเจาะรูเพื่อระบายอากาศเพื่อเพิ่มความ comfort ขึ้นอีกนิดๆหน่อยๆ โดยเบาะคู่หน้าครับเป็นแบบไฟฟ้าสามารถปรับได้ แปด ทิศทาง มี Memory Seat สองตำแหน่งเพียงแค่ด้านของคนขับเท่านั้น ถัดมาที่พวงมาลัยเนี่ยก็เป็น M Sport สามก้านที่เราคุ้นเคยครับหุ้มด้วยหนังแท้ โดยที่ฝั่งซ้ายของพวงมาลัยเป็นการควบคุม Cruise Control และ Limit Speed ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเป็นการควบคุม Entertainment เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลง Voice Controller รวมกระทั่งรับสายวางสายในกรณีที่เราใช้จอหรือเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ แต่เรื่องพวงมาลัยเนี่ยก็มีเรื่องน่าเสียดาย เพราะว่าคันนี้เนี่ยตีเป็นทีมสปอร์ตไม่ได้มี Paddle Shift มาให้ แต่ส่วนอื่นๆครับก็มีมาตรฐานตามที่ BMW พึงจะเป็น มีที่ใส่แก้วน้ำตรงด้านหน้า มีที่ใส่ของด้านหน้า มีที่ใส่ของด้านข้าง มีที่วางขวดน้ำด้านข้าง มีเก๊ะกลางอันนี้ก็เป็นมาตรฐานปกติ ส่วนเรื่องการตี trim หรือการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับในตัวถังที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้รวมกระทั่งสีเทาเข้มจะได้ลวดลายของเบาะเป็นสีดำครับส่วนถ้าเกิดซื้อภายนอกที่เป็นตัวถังสีขาวเอาภายไว้หรือว่าสีดำเนี่ยจะได้เป็นโทนแดงส้มที่เป็นแบบ Magma Red เหมือนใน บี ดับเบิลยู แซด สี่ เลย มาถึงด้านหลังของเจ้า สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe คันนี้นะครับ มาดูกันก่อนเลยว่าความใหญ่ความกว้างมากขนาดไหน legroom ไม่ได้ถือว่ากว้างขนาดนั้นครับ ถ้าผู้ที่มีสัดส่วนมากกว่าผม ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ผมว่ายังไงเข่าติดแน่นอน เพราะตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งปกติครับ ผมนั่งตำแหน่งนี้เลยไม่ได้ปรับขึ้นให้ดูว่าอะไรไม่ได้ปรับลงมาให้ดูว่าขี้โกงคือแบบนี้แหละติดๆกำลังแบบพอดี ส่วน headroom เนี่ยด้วยหลังคาแบบทรงคูเป้อันนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงครับว่าถึงแม้ว่าเขาพยายามจะทำ slope หลังคานะให้มีช่องหัวโผล่ขึ้นมา แต่เอาจริงแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะติดผู้ที่มีสัดส่วนสูงยังไงคันนี้อึดอัดและติดแน่นอน แต่ถ้าเกิดไม่ได้สูงมากไม่ได้มากมันก็ลดทอนกันได้ด้วยความโปร่งโล่งสบายของหลังคา panoramic sunroof ที่ยาวมาถึงครึ่งคันรถก็ทำให้เอ้ยมีความโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นครับแต่ถ้าเกิดมาดูว่าโอเคไม่ได้พูดถึงเรื่องความใหญ่ความกว้างและมาดูว่าอุปกรณ์มาตรฐานในด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับก็แอร์หลังอย่างที่บอกที่ยึดโยงอุณหภูมิแรงลมจากข้างหน้าเป็นหลักมีที่เสียบ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่งมีที่เก็บของด้านหน้ามีที่ใส่ขวดน้ำด้านข้างที่วางของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีนี่ครับที่วางแขนแต่เมื่อดูว่าถ้าเกิดคุณจะเทียบกับคู่แข่งเราว่าอย่างเจ้า เอ สองร้อย เนี่ยกับคันนี้เป็นยังไง เอ สองร้อย เนี่ยตัวถังยาวกว่าคันนี้อยู่ สามสิบ มิลนะครับแล้วก็ฐานล้อของคันนี้เนี่ยสั้นกว่า เอ สองร้อย อยู่ ห้าสิบเก้า มิลจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใจเท่าไหร่เมื่อหลายๆคนขึ้นมาเทียบกันว่าเฮ้ยฉันอยากเทียบระหว่าง เอ สองร้อย กับ สองสองศูนย์ ไอ ทำไมคันนี้สั้นกว่าก็อย่างที่บอกว่าฐานล้อสั้นกว่าตัวรถสั้นกว่ายังไงคันนี้ก็ต้องรู้สึกอึดอัดและสั้นกว่าแปรผันตามนะครับก็โดยรวมเป็นประมาณนี้ถามว่าเป็นรถเดินทางได้ไหมพอจะได้แต่ไม่ได้ถึงกับไกลมากกรุงเทพเขาใหญ่โอเคกรุงเทพหัวหินโอเคแต่ถ้ากรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยคิดกันแล้วว่าถ้าจะนั่งกันไปจริงคนนั่งหลังควรจะมีสัดส่วนไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ ขุมพลังของ สองสองศูนย์ ไอ F สี่สิบสี่ มาในเครื่องยนต์เบนซินรหัสบล็อก บี สี่สิบแปด เอ ยี่สิบ เอ็ม หนึ่ง สองจุดศูนย์ ลิตร สี่สูบพ่วงระบบอากาศเทอร์โบเดี่ยว BMW Twin Power Turbo Technology ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ประกบมากับชุดเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด Speed Steptronic ธรรมดา และขับเคลื่อนล้อหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบครับกับเจ้า สองสองศูนย์ ไอ Gran Coupe F สี่สิบสี่ ครับ จากการดูการเซ็ตรถต่างๆ ขนาด sizing เนี่ยความจริงมันถูกจำกัดความครับว่าเป็นรถใช้ในเมืองเป็น Eco Car ยุโรปเนี่ยพอดูจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยนอกจากเรื่องสัดส่วนขุมพลังที่เพิ่งกล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันก็ใช้ได้นะไม่ได้น้อยนะแล้วสามารถขุนตัวเองให้ขับต่างจังหวัดได้ไหมก็ก่อนจะไปดูครับว่าการเร่งแซงการขับขี่ทั้งหมดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มในช่วงของอัตราเร่งกันก่อนเลยครับ อัตราเร่งเมื่อกี้ครับจากที่ดูไปเนี่ยมีเสียงล้อฟรีอิดอิดอิดเลยนะเพราะว่าจากที่ดูไปครับในเรื่องของขุมพลังคันนี้ระบบขับเคลื่อนอยู่ที่ล้อหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มาดูกันว่าเฮ้ยแล้วตัวเลขโรงงานเนี่ยมันเคลมเท่าไหร่ศูนย์ถึงร้อยครับโรงงานอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีแต่การขับขี่จริงเนี่ยรถขับหน้าที่มีเทอร์โบและ torque มาเร็วเนี่ยมันก็ใกล้เคียงและสามารถให้ในภาพลักษณ์ที่แบบใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันนะครับส่วน top speed เนี่ยลองในที่ปิดแล้วจริงๆนะไหลไปได้ถึงสองร้อยสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเฮ้ยไอจิ๋วคันนี้มันไปถึงสองร้อยกว่านะซึ่งมันสามารถพาตัวเองไปได้ขนาดนั้นมามองใน detail เชิงลึกครับว่าโอเคเรารู้แล้วแหละว่าแรงม้ามันประมาณนี้แรงบิดประมาณนี้ศูนย์ถึงร้อยประมาณนี้แล้วทำไมถึงให้ภาพลักษณ์ที่ส่งต่อไปแบบนั้นคือแรงบิดที่สองร้อยแปดสิบนิวตันเมตรเนี่ยผมว่ามาเร็วนะมาเร็วมากเลยที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบยาวเป็น flat torque ไปจบที่ประมาณ สี่พันหกร้อย รอบพอมันเป็น curve ยาวแบบปื๊ดขึ้นไปเนี่ยจังหวะที่แรงบิดกำลังจะตกครับแรงม้าสวนรับต่อเลยปึ้งที่ ห้าพัน รอบยาวไปถึง ห้าพันห้าร้อย รอบทำให้คันนี้เนี่ยเวลาขับแล้วส่งต่อเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีอาการ delay หรือ dead air ที่เยอะมากเหมือนบางค่ายบางแบรนด์ที่แบบมี flat torque สั้นๆแล้วมาเข้าไปจบยาวแต่เนี้ยพอ flat torque มาปุ๊บแล้วมี dead air แค่ประมาณ สี่พันหกร้อย ถึง ห้าพัน เล็กๆแค่นั้นเองแล้วมาก็สูงสุดรับต่อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองม้ายิงยาวไปเลยแต่เมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งว่าโอเคถ้าจะมาเทียบกันจริงในสัดส่วนพิกัดราคาพอๆกันเนี่ยก็แน่นอน Mercedes-Benz เอ สองร้อย เอ สองร้อย เนี่ยยังไงเรื่องอัตราเร่งเขาไม่ได้ชูโรงอยู่แล้วแหละเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เนาะ หนึ่งพันสามร้อย ในที่นี้เนี่ยก็แค่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าเท่านั้นก็ไม่ได้แรงเท่าคันนี้หรอกนะครับและเรื่องของเกียร์เนี่ยอยากจะโน้ตไว้เหมือนกันว่าเกียร์ของ เอ สองร้อย เป็น Dual Clutch เกียร์ของคันนี้ก็เป็น Dual Clutch เช่นกันครับแต่ เอ สองร้อย ที่ผมเคยรีวิวสมัยทำช่องเก่าอาจจะบอกว่าเฮ้ย Dual Clutch ของเบนซ์น่ะมันไม่ได้จูนมาเพื่อความกระฉับกระเฉงจูนเพื่อความประหยัดน้ำมันแต่อันนี้เนี่ยมันได้ทั้งสามอย่างหมดเลยนะว่าจะขับแบบปกติขับแบบประหยัดน้ำมันขับแบบตืดคือแต่ละโหมดการขับขี่นะครับอย่างสมมติว่าอยู่ comfort เนี่ยมันจะพยายาม balance ระหว่างแบบไม่ให้คันเร่งตืดเกินไปไม่ได้แบบกดแล้วแบบกระชากแต่ถ้าคุณจะซัดจะเหวี่ยงกับมันกดมันสักนิดหนึ่งเพื่อแซงอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันไปได้ในโหมด Eco Pro เนี่ยมันจะหรี่คันเร่งให้มากที่สุดยกคันเร่งมีปล่อยไหลอันนี้ถ้าใครอยากได้ประหยัดอยากได้คันเร่งที่นุ่มนวลการต่อเกียร์ที่นุ่มนวล Eco Pro ให้ได้ส่วนถ้าเกิดจะซิ่งจริงครับมีคนมาดันตูดแบบเฮ้ยซีรีส์สองเอามาดันแม่งเลยบอกอย่ามาเล่นกับฉันนะฉันก็ใช้ได้เหมือนกันสปอร์ตปุ๊บกดปุ๊บเกียร์โหมาแบบเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยแทบจะไม่มีจุดเสียในเรื่อง dual clutch ที่ผมเคยบอกในรถค่ายอื่นเลยว่าเหมือนใน Audi ที่แบบเฮ้ยอมเหมือนอะไรในเบนซ์อมแบบกว่าจะมากว่าจะเกียร์จับเปาะค่อยไปแต่อันเนี้ยมันแบบมีเอกลักษณ์คล้ายๆ torque converter เลยกดปุ๊บมาปั๊บเข้าเกียร์ D ปุ๊บมาปั๊บปึ้งซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าอะไรลดข้อจำกัดต่างๆของ Dual Clutch และยังสามารถต่อเกียร์ได้ไวตามสไตล์ Dual Clutch ซึ่งเกียร์เนี้ยไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีดราม่าใดๆเลยครับ เมื่อกี้ดูเรื่องความเร็วความแรงไปแล้ว คู่ตรงข้ามเลยก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับ คันนี้เนี่ยพลังงานทางเลือกเนี่ยเติมได้เยอะนะ ตั้งแต่ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ อี ยี่สิบ ครับ Eco Sticker เนี่ยคันนี้เคลมไว้อยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โอ้ไม่ได้ดูหรอก Eco Sticker ว่าเท่าไหร่ แต่ถามว่าถ้าขับกันจริงแล้วเนี่ยเงื่อนไขที่เราแยกเป็น สาม ส่วนเนี่ยเออภาพลักษณ์เป็นยังไง แต่การขับขี่นะครับแบบประหยัดเลย Eco Pro ปล่อยไหลยกคันเร่งมีการ coasting ตัดเป็นเดินเบาไหลยาวๆขับความเร็วร้อยไม่มีเร่งแซงไม่มีkick down ขับแบบไม่รีบชิวๆทางไกลต่างจังหวัดเฮ้ยไอ้เลขที่ผมขับได้เนี่ยมันแอบประหลาดใจมากๆนะเราขับได้อยู่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรแบบ What ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนี่มันประมาณ สามสองศูนย์ ดี เลยนะเว้ยหรือมันเท่ากับรถไฮบริดญี่ปุ่นหรืออีโคคาร์ญี่ปุ่นเลยนะแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันถึงเป็นได้แบบนั้นก็ระบบ Eco Pro ครับมาทำการหรี่ทั้งคอมแอร์การดึงโหลดจากเครื่องการหรี่ไฟหน้าการหรี่ไฟเลี้ยวอะไรต่างๆทำให้ตัวรถเนี่ยใช้โหลด engine ที่น้อยลงพอใช้โหลดน้อยลงมันก็จะปล่อยแบบการคายกำลังคายอะไรที่สูญเสียไปโดยไร้ไร้เหตุผลนะน้อยลงไอ้ส่วนเนี้ยเป็นผลพวงทำให้ประหยัดมากยิ่งขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือว่าเรื่องของการ coasting หรือการปล่อยไหลเนี่ยทุกครั้งที่ยกคันเร่งพอเป็นรอบเดินเบามันไม่มีเขาเรียกว่าตัวรั้งของเกียร์ใดๆต่างๆนานาให้มารู้สึกว่าเฮ้ยรถคันนี้มันมีการรั้งไว้ทำให้กินน้ำมันมันก็จะไหลเลยตามที่คุณต้องการแต่ถ้าเกิดถัดมาครับอีกแบบหนึ่งว่าโอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองม้ามันก็ซิ่งได้นะและถ้าซิ่งจริงๆเท่าไหร่แต่ที่ขับมาครับซิ่งให้ตายยังไงนะทางไกลก็อยู่ประมาณสิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าเฮ้ยดีประหยัดแล้วถ้าเกิดขับในเมืองเนี่ยก็ภาพลักษณ์ไม่ได้ต่างกันครับอยู่ที่ประมาณสิบสองกิโลเมตรต่อลิตรสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรแปรผันตามสภาพการจราจรถ้าเมื่อสรุปกันจริงๆแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยคันนี้เนี่ยมันประหยัดไหมคือมันประหยัดแล้วก็ประหยัดมากซะด้วยซ้ำนะครับ เอ สองร้อย ที่เครื่อง หนึ่งจุดสาม ที่เขียนว่าประหยัดแล้วอ่ะไอ้นี่ประหยัดกว่าอีกนะ สองพันสี่ สูบเทอร์โบแล้วแรงมาเยอะกว่าแรงบิดเยอะกว่าโอ้เกียร์ก็กระชับกว่าอย่างที่บอกคืออันเนี้ยมันอาจจะมีสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแอบขัดขัดปะวะว่าแบบอัตราเร่งก็ดี มันเร็วมันแรงมันก็ควรจะกินน้ำมันสิแต่ไม่มันทั้งเร็วทั้งแรงและอีกในหนึ่งก็ยังทั้งประหยัดน้ำมันแล้วก็ให้ประสิทธิภาพในการจัดการอัตราสิ้นเปลืองได้อย่างดีมากๆนะครับ ช่วงล่างการออกแบบของรหัส F สี่สิบสี่ อยู่บนพื้นฐาน ยู เค แอล ทู เป็นพื้นฐานที่ต่อยอดมาจาก ยู เค แอล ที่เน้นการออกแบบรถเล็กขับเคลื่อนล้อหน้าในเครือ BMW Group โดยช่วงล่างท่อนหน้าเป็นแบบ Single Joint Spring Strut ด้านหลังเป็น Multi Link ครับ ชุดระบบกันสะเทือนถูก set up มาแบบ M Sport ที่ความสูงของตัวรถจะต่ำกว่าช่วงล่างปกติอยู่ สิบ มิลลิเมตร วัตถุประสงค์หลักเพื่อเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่แบบสปอร์ต รวมไปถึงการทรงตัวที่ดีขึ้นเวลาขับขี่ความเร็วสูงอีกด้วย ช่วงล่างครับเมื่อดูพื้นฐานกันจริงแล้วเนี่ยก็ใช้ร่วมกันกับพวก Mini Countryman เอฟ หกสิบ BMW เอ็กซ์ หนึ่ง เอฟ สี่สิบแปด รวมกระทั่ง เอ็กซ์ หนึ่ง ที่จะขายล่าสุดนั้น ยู สิบเอ็ด แต่โทนของรถเนี่ยเอาจริงแล้วมันก็เซ็ตมาให้แข็งครับ ต่อให้แพลตฟอร์มข้างหน้าเนี่ยที่บอกว่าเป็น Single Joint แต่ความจริงแล้วมันก็คือ MacPherson Strut แหละ ข้างหลังเป็น Multi Link หลายคนคิดว่าเฮ้ย Multi-Link ข้างหลังมันควรจะให้ตัวดีมีความนุ่มนวลซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นไหม เอาจริงคันนี้ไม่ครับ เพราะโทนของรถเนี่ยตั้งใจเซ็ตโช้คและสปริงมาแบบ M Sport M Sport เนี่ยเราเห็นหลายครั้งแล้วที่ไม่ได้เป็นแบบ Adaptive จะเน้นไปในโทนที่แข็งแบบแข็งกระด้างเลยบางทีนี่ในความเร็วต่ำเนี่ยขับผ่านหลุมผ่านบ่อเนี่ยจะแบบ มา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  คือมันทำให้ผมชวนย้อนนึกไปสมัยที่ผมอยู่มหาลัยอะเมื่อประมาณแบบโหกี่ปีที่แล้ววะเจ็ดปีก่อนแปดปีก่อนที่แบบผมใช้มินิอ่ะขับไปเรียนมหาลัยก็รู้สึกว่าเฮ้ยสมัยนั้นเนี่ยตอนวัยรุ่นอ่ะรถแข็งแข็งรถดิบๆอ่ะชอบเว้ยพอเราอายุมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันแข็งไว้หน่อยว่ะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบคุณน้องๆนะครับที่แบบเป็นเด็กมหาลัยแล้วคิดว่าโหแม่งทรงดูสวยอ่ะแล้วชอบรถสปอร์ตชอบการขับขี่ที่แบบมีความดิบจริตที่แบบมันๆอ่ะไอ้คันนี้ ไว้ใจได้ เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะแบบเฮ้ยพี่แม่งผมไม่ชอบเบนซ์แบบแม่งย้วยอยากได้แบบรถที่คมๆดิบๆดิบๆๆหน่อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคันนี้ครับพี่แนะนำใช้ได้เลยส่วนในความเร็วสูงเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าพอขับเร็วขึ้นไปมันก็จะมีการซับแรงกระแทกแรงตึงตังได้ดีมากยิ่งขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วคันนี้เป็นรถที่ฐานล้อสั้นมันก็ไม่สามารถซับแรงตึงตังได้ดีเท่ารุ่นพี่อย่างเช่นซีรีส์สามหรืออย่างที่บอกข้างต้นน่ะอยากได้ความดิบความเถื่อนเข้าโค้งที่คมอย่างเงี้ยกดไปเลยอย่างเงี้ยมืด จิกเข้าจิกเข้าเนี่ยร้อยยี่สิบกว่าเข้าเนี่ย ไปเรื่อยๆไม่มีอาการ under อะไรทั้งนั้นแล้วถามว่าเฮ้ยพี่เป็นไปได้ยังไงวะมันไม่ได้ under จริงเหรอขนาดกดออกตรงๆเนี่ยมันจะมี torque steer เลยอ่าเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเจ้าคันนี้ไม่ได้มีแค่ ดี เอส ซี ที่เป็น traction dynamic ปกตินะคือในรถขับหน้าที่มาพร้อมแพลตฟอร์ม ยู เค แอล จะมาพร้อมกับพวกระบบ performance control อ่า performance control เป็นศัพท์เฉพาะของ BMW ก็คือ vectoring control นั่นแหละมีการกระจายแรงเบรกเวลาเข้าโค้งสมมุติว่าเราเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะเอาเบรกเนี่ยมาจับในล้อตรงกันข้ามกับทิศทางที่เราเลี้ยวเพื่อให้ลดอาการดื้อหน้าหรือ understeer แต่ในซีรีส์หนึ่งซึ่งในซีรีส์หนึ่งไม่ได้มีขายในไทยเนาะซึ่งซีรีส์หนึ่งกับซีรีส์สองอ่ะมันคือญาติกันเป็นแบบทรงปกติกับทรงคูเป้ซึ่งซีรีส์สองกับทรงคูเป้นะแต่ซีรีส์สองก็ให้อีกระบบหนึ่งก็คือ เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี คืออะไรวะอ่ะชื่อเต็ม Near Actuator Wheel Slip Limitation โอ้โหงงอีกชื่อแม่งเต็มอ่ะก็คือการกระจายแรงบิดออกจากล้อต่อล้อคู่หน้าเพื่อให้แบบการที่เข้าโค้งเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแต่การหักเลี้ยวเนี่ยสมมติเลี้ยวไปทางซ้ายล้อซ้ายก็จะมีการถ่ายโอนแรงบิดที่มากกว่าล้อขวาอ่ะถ้าเกิดสองระบบมาจับรวมกัน performance control กับ เอ อาร์ บี เบรกจับล้อนอกส่งกำลังออกล้อใน ทำให้มีแรงดึงออกและมีแรงกันสลิปนอก เพราะฉะนั้นแล้วการเข้าโค้งเมื่อกี้ที่เห็นว่าเอ้ยมันไปได้ยังไงวะร้อยยี่ร้อยสามแล้วยังเข้าได้ขนาดนั้นน่ะ ไอโปรแกรมนี้แหละครับเข้ามาช่วยทำให้เพิ่มความกลมกล่อมของการเข้าโค้งในรถขับหน้า หลายๆท่านที่ได้ขับคันนี้จะรู้สึกว่าเออเรารู้แหละเป็นรถขับหน้า แต่บุคลิกเนี่ยมันมีความคมมีความแบบสามารถเข้าไปได้โดยที่อาการ under ยังออกไม่เยอะ และหลายๆท่านที่ขับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอาการแบบตูดไหลเล็กๆนะเมื่อจะขับไปถึง on limit ของรถคันนี้ ซึ่งใช่ครับรถคันนี้เนี่ยตัว ดี เอส ซี หรือ traction control เนี่ยปล่อยให้รถไหลสลิปเพื่อเพิ่มความสนุกนิดนึง แต่สลิปในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าโหสลิปจนต้อง drift แก้อาการไม่นะ คือถ้าเกิด on limit จริงๆ แบบเกิน limit จริงๆเนี่ยมันก็จะมีระบบเข้ามาตัดช่วยเหลือปุกปักอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดมามองกันมากขึ้นว่าเออและช่วงล่างแบบนี้มันตอบโจทย์สำหรับทุกคนไหมก็ต้องตอบตามตรงครับว่าไม่ ถ้าเกิดมาย้อนดูแล้วนะที่ผมบอกว่ามันแข็งมันอะไรเงี้ยคนที่ชอบช่วงล่างแบบนิ่ม ชอบความ comfort ที่มองว่าเฮ้ยขับในเมืองผ่านหลุมผ่านบ่ออะไรจริงๆ มันก็ควรจะซับแรงกระแทกได้ดีนะ หรือว่าแบบขับอะไรแบบต่างจังหวัดมันก็ควรจะแบบไม่ได้กึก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 ขนาดนั้นน่ะก็มองได้ว่าคันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากขนาดนั้นครับก็โอเคแหละมาเทียบกันว่าช่วงล่างคันนี้มันจบมันเป็นตัวจบจริงๆสำหรับการขับขี่แบบความเร็วสูง คนที่ชอบความดิบความเถื่อน ความมั่นใจความไว้ใจได้ของการเข้าโค้งออกโค้งต่างๆนานาเพราะนี้ครับไม่มีปัญหาเลยว่าต่อให้จะขับเร็วแค่ไหนจนถึงความเร็วแบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยยังเป็นรถที่ไว้ใจได้ แล้วก็ปลอดภัยหายห่วงครับ พวงมาลัยของเจ้าซีรีส์สองคันนี้เนี่ยก็เป็นแบบ BMW ยุคใหม่ๆนะครับ เป็น BMW Servotronic อี พี เอส คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มีแปรผันตามความเร็ว และแปรผันตามโหมดการขับขี่ หรือว่าถ้าใครไม่พอใจก็สามารถ set individual ให้หนักเบาตามค่า Comfort หรือ Sport ได้นั่นเองนะครับโทนของพวงมาลัยคันนี้เนี่ยเซตมายังไง คือต้องแยกเป็นอย่างนี้ก่อนนะว่าความเร็วต่ำกับความเร็วสูง ในความเร็วต่ำเนี่ยถ้าเกิดรถยังอยู่กับที่ยังไม่มีการออกตัวใดๆเนี่ยความเร็วต่ำๆสักประมาณศูนย์ถึงห้าหรือสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยคันนี้พวงมาลัยแอบหนัก แต่พอเริ่มมีความเร็ว pick up speed ขึ้นไปประมาณแบบ สิบห้า ขึ้นไป ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วแปรผันไปถึง หกสิบ เนี่ยเฮ้ยคันนี้จะเบา ลัดเลาะในเมืองง่าย เลี้ยวเข้าห้าง เลี้ยวกับรถต่างๆนานาที่ความเร็วมากกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยจะเบาและใช้ง่าย ถ้าถามว่าคุณผู้หญิงใช้คันนี้เนี่ยพวงมาลัยหนักกลางๆครับไม่ได้มีความหนักจนรู้สึกว่าหัวกล้ามขึ้นตึงมือขับไม่ไหว คือในโหมด comfort หรือการ setting individual ให้เป็น comfort เนี่ยเฮ้ยสามารถใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ ส่วนคุณผู้ชายที่เห็นว่าเฮ้ยมันซิ่งมันแซบเว้ยเราอยากจะใช้คันนี้เป็นรถซิ่งเนี่ยเออคันนี้เนี่ยพอปรับเป็นสปอร์ตก็มีความหนืดมีความตึงมือมากขึ้น เพื่อสอดรับกับอาการต่างๆ ที่มันจะโผล่มาในเรื่องของ torque steer ที่ผมบอก หรือว่าการเข้าโค้งออกโค้งต่างๆ ที่บอกว่าเฮ้ยมันคมมันกระชับคันนี้เนี่ยพวงมาลัยสามารถส่งต่อและพาให้ตัวถังรถคันนี้มัน grip เข้ามาในโค้งได้เลย เพราะฉะนั้นครับพวงมาลัยคันนี้เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลยทุกย่านความเร็วนะในความเร็วต่ำก็ให้ความเบากลางๆส่วนความเร็วสูงเนี่ยก็ให้ความมั่นใจในการขับขี่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้มีความปลอดภัยกระชับและไว้ใจได้ครับ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการเก็บเสียงนั่นเองครับ เจ้าซีรีส์สองคันนี้หลายคนอาจจะไม่คาดหวังเพราะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นรถแบบ entry อ่ะแบบตัวเริ่มต้นของ บี เอ็ม เลยน้องเล็กสุดอาจจะไม่คาดหวังอะไร แต่ถ้าเกิดใครที่แบบข้ามมาจาก C segment ญี่ปุ่น หรือว่าแบบขับ Camry Accord มาก่อนแล้วแบบเฮ้ยเราอยากจะเริ่มใช้รถยุโรปคันแรกแต่ไม่อยากขยับไปถึงซีรีส์สามลองซีรีส์สองซิว่าจะเป็นยังไง ความจริงแล้วมันก็มีเรื่องให้น่าประทับใจหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นการเก็บเสียงลมเนี่ยท่อนบนของคันนี้เนี่ยลมเนี่ยเก็บได้ดีมากๆนะความเร็วต่ำไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของลม แต่ความเร็วสูงเนี่ยเฮ้ยจะมาสังเกตได้จริงๆว่าขับเนี่ยร้อยสิบกว่าเนี่ย ลมยังรู้สึกว่าแบบไม่ได้มีนะร้อยยี่สิบก็ยังไม่มีความจริงเนี่ยเสียงที่มีจริงๆอ่ะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เลย หลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอวะกระจกแบบ frameless มีซันรูฟยาว panoramic มันควรจะดังตั้งแต่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไหมเหมือนใน BMW บางรุ่น อย่างเช่น สามสามศูนย์ อี หรือ สามสามศูนย์ แอล ไอ ที่บางที หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ดังแล้ว แต่คันนี้ไม่เว้ยพอ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึงเริ่มได้ยินว่ามันจะแซมเข้ามาแบบเสา A แซมเข้ามาตรงขอบซันรูฟซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากว่าเขาสามารถจัดการเรื่องการเก็บเสียงลมท่อนบนได้ดีนะครับส่วนการเก็บเสียงท่อนล่างผมว่าอันนี้กลางๆไม่ได้เด่นหรือไม่ได้อะไรมาก แต่ความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะมีลั่นๆมาบ้างตามพื้นผิวที่ไม่เรียบ ส่วนความเร็วสูงประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มชัดแหละ อย่างพื้นเนี่ยจะเริ่มชัดว่าแบบเฮ้ยมันแบบอ๋อคูคาคูคาคูคาข้างล่าง มีเหตุผลให้เข้าใจได้ครับ เพราะว่ารถคันนี้ใส่ยาง run flat ผมก็บ่นทุกคันแหละว่า run flat มันดัง ซึ่งมันก็ดังจริงๆ คือถ้าเกิดไม่ใส่ run flat เนี่ยแล้วแก้มยางคันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ซึ่งไซส์เนี้ยสามารถหายางเรเดียลที่เป็นยางซิ่งได้อย่างเช่น Bridgestone อาร์ อี ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะหรือว่า Michelin Pilot Sport ก็มีให้ใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากใส่ยางซิ่งที่เป็นเรเดียลไม่อยากเสียงดังอาจจะดังน้อยกว่านี้นิดนึงแต่ได้เรื่องความนุ่มมากยิ่งขึ้น ได้ความเกาะความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเฮ้ยไอยางพวกนั้นอย่างที่ผมบอกอ่ะมันให้ได้ เพราะฉะนั้นครับเรื่องการเก็บเสียงอาจจะไม่ได้เด่นมากที่สุดในเรื่องของการเก็บเสียงท่อนล่าง แต่การเก็บเสียงท่อนบนอันนี้ถือว่าน่าประทับใจ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคันนี้มันมีหลายอย่างที่ดีนะ แล้วก็มีหลายอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องออปชันต่างๆนานามันควรจะจัดเต็มมากกว่านี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูช่วงถัดไปเลยกับช่วง Like Dislike ของเจ้า สองสองศูนย์ i Gran Coupe F สี่สิบสี่ คันนี้กันต่อเลยครับ เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยครับ สมัยเปิดตัวดูว้าวเลยนะ แต่พอผ่านมา สาม ปี ออปชันและระบบความปลอดภัยกลายเป็นน้อยไปแล้วครับ บางอย่างถ้าอัพตามมาให้ร่วมสมัย หรือจะใส่มาตอน lci หรือรหัสใหม่ก็จะดีเลยครับ ช่วงล่างสำหรับคนชอบขับรถมันโอเคเลยแหละ แต่ถ้าคนทั่วไปผมว่ามันแอบแข็งไปนิดนึงนะ ถ้าเกิดใส่ช่วงล่างปรับระดับแรงดันไฟฟ้า Adaptive Suspension มาได้ ผมว่าจะกลมกล่อมเลยครับ Daylight มาสี่ตาก็จริง แต่ไฟใหญ่ยิงออกมาแค่โคมคู่นอก สอง ตาเท่านั้นครับ เพราะบ้านเราได้เป็น BMW แอล อี ดี ธรรมดาเท่านั้น หากอยากให้ไฟยิงออกมาให้ครบทั้งคู่นอกคู่ในต้องเป็นออปชั่น Adaptive แอล อี ดี เหมือนในตลาดเมืองนอก การเก็บเสียงผมว่ากลางๆครับ ไม่ได้เลิศหรือไม่ได้ด้อยค่าอะไรหรอกนะ แต่หากเปลี่ยนยางติดรถจาก Run Flat Tire เป็น Radial ได้ ผมบอกเลยนะว่าการเก็บเสียงไม่แพ้ เอ สองร้อย แน่นอน ข้อนี้เป็น take note สำหรับผู้ที่นั่งตอนหลังครับ โดยการดีไซน์แบบคูเป้ four door อยากจะเท่สันหลังคาก็จะแคบ เข้าออกรถก็ระวังศีรษะกันสักนิดหนึ่งครับ มาถึงข้อดีกันเลยครับ เรื่องอัตราเร่งสบายใจหายห่วงได้เลย ตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ได้ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ไม่ว่าจะย่านความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำสบายใจหายห่วงครับ ช่วงล่างไม่ได้ออกแบบมาสำหรับสายนุ่มสบายก็จริงนะ แต่ถ้าเกิดคุณชอบขับรถ ชอบความเร้าใจของช่วงล่างสไตล์สปอร์ต คุณจะหลงรักความแน่นและกระชับของคันนี้มากๆครับ แต่ถ้าชอบนุ่มๆสบายๆก็เรียนตามตรงนะครับว่าคงไม่ใช่ทาง และถึงแม้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าจะแรงพอตัว top speed ไปได้ถึง สองร้อยสามสิบ บวกๆเลย แต่ความประหยัดก็ถามหาได้เช่นเดียวกันนะ กับการขับขี่ที่ผมลองมาแล้วครับ ชิวๆหลายๆ Eco Pro ได้มากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลย คันนี้เรื่องอรรถประโยชน์ก็สามารถถามหาได้เช่นเดียวกันครับ feel ใช้งานเหมือน เอ สองร้อย เลยนะ เนื้อที่สัมภาระก็เพียงพอต่อการใช้งาน ตีเป็นตัวเลขมีให้มากถึง สี่ร้อยสามสิบ ลิตรเบาะโดยสารส่วนตัวผมแอบรู้สึกว่ามันนุ่มสบายกว่าซีรีส์สาม จี ยี่สิบ ที่ผมใช้เองอีกด้วยซ้ำนะ เออ ก็เป็นเรื่องแปลกว่าได้แบบสังเคราะห์ดาโกต้าเบาะทรงดีไซน์สปอร์ตแต่ยังให้ความนุ่มสบายได้ครับ แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการรีวิวเจาะลึกเจ้า BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe รหัสตัวถัง F สี่สิบสี่ ครับ การดูทรวดทรงทั้งหมด การออกแบบเจตนารมณ์ตัวรถ การขับขี่ทั้งหมด คันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่กระทัดรัดครับ เหมาะกับการขับในเมือง นั่งสองคน หรือว่าขับคนเดียวชิวๆไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ถ้าใช้เป็นรถเดินทางมันก็ไปได้แหละ แต่ช่วงล่างเนี่ยต้องรับให้ได้นะว่ามันจะมีความแข็งประมาณนึงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง อย่างเช่นเจ้า เอ สองร้อย ครับ แต่อย่างอื่นเนี่ยเรื่องออปชันผมว่ามันก็อาจจะดูน้อยไปนิดนะ ถ้าเทียบว่าเป็นรถคลาสยุโรปพรีเมียมแบรนด์แต่โอเคอ่ะมันมีเรื่องที่ผมบอกไปแล้วแหละว่าเข้าใจได้เรื่องสัดส่วนราคาว่าถ้าออปชันบางอย่างใส่มา มันไม่สามารถคุมให้อยู่ในราคาที่เป็นแบบนี้ได้ครับ ส่วนข้อดีข้อเสียต่างๆ ก็ลดทอนกันไปตามที่เราบอกในรีวิวครับ และครั้งนี้ครับต้องขอบคุณทาง bmw thailand ที่เอื้อเฟื้อเจ้า สองสองศูนย์ i คันนี้มาให้รีวิว แล้วที่ขาดไปไม่ได้กับสถานที่นะครับวิลล่า ยี่สิบสาม Resident ครับ กับการมี location ที่ดูเหมือนจะแบบเออแปลกตาจากปกติที่เราถ่ายทำครับ และที่ขาดไปไม่ได้อีกที่หนึ่งก็คือ partner ของเราครับ Wellman Garage ร้านล้างรถครบวงจร detailing ไม่ว่าจะเป็นอัดฉีดต่างๆพ่นกันสนิมที่นี่รับทำหมดนะครับ แต่ถ้าเข้าไปอย่าลืมบอกรหัส Drive World ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อรับฟรีอบโอโซนมูลค่า สองร้อย บาททุกครั้งที่แจ้งโค้ดนี้ครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเติ้ลต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Drive World ด้วยนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ